จังว่าอุ้ยนะบ่
คันใส่แล้วจะมันยังโหลด
ขนมเขาน่ะห่ออยู่ตัวหน้าหาใด
ต้มกบพี่น้องต้มหอย จี้กระปูสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้อง กินข้าวยำแรงๆ
ผ่านหน้าผ่านตาในปลาลุงเลย
มากินนะแม่ลูกต้มกบนี่ มาไว้มาเอิ้นปลาลุงกินข้าวนี่
สบายดีพี่น้องกินข้าวแรงนำกัน
มาไว้ ต้มกบเนี่ยนี่ครับเป็นไงหนึ่งแม่ใหญ่ต้มนี่ มาเสร็จก่อนดังนะมาไว้
ไม่เอาให้อย่างกินนม
ใช้เดือนนี้นะ
พูน่ะอยู่ตู้เย็นพู อันเดียวกันนี่แหละนะตู้เย็นนะไปใครเอา
ยับไปยับไปสิกินข้าวนี่
ไม่เอา
นะตู้เย็นนั้นอีกแม่มึงเก็บใส่ไว้นะ
เอาไป ใครต้องรุดเดียวี
สบายด พี่น้อง
อันเดียวกันนี่แหละขนมนะ
ไม่ใช่ ให้ไปเอาหน่อย
หลานเก่งทำเองก็ได้
เอาบอส
เอ้ยยับตา
จีกระปู จีกระปูเอาบอ
ให้ยับตาไป ให้ยับตาไป
เออ
ยับตาไป ยับตาไปพอ เอาน้ำออกด้วยพอ
อืม
เอาน้ำออกด้วย
หาย
ที่
ประมาณยังนมน่ะเลือดจะไปเอา
ให้ยับตาไป
ว้ายจะกินเขาแล้วเว้ย
ให้กินยับตาไป
เออมา เอาได้ไหม
มันเป็นดอกห้ากับคัน
เอออัดไว้อัดไว้
ให้ยับตาไป ให้ยับตาไป
ไปหากับ 6 โมงจนละห้อง
อืม
ยับตา
โอ้ย
เอา มาเหรอ
เออ
เก่งครับ
ให้มันทำดม
อืม
จะแม่นดี
เหมือนพอครับ เอา
ท่านบอกกินข้าวก็ไปนั่งเบิ่งใกล้ๆเขาก็ได้ นั่งอยู่ใช่ก็ว่าลูกกับแม่นี่ดอก
มันค่ะกะลินะ
อืม
ต้มสมกบ
จนหันใจสิบ่ได้อะ
อะไรมดกินกูเหมือนเนาะ ลมผัดลมอยู่กูเหมือนบาดเนี่ย มันได้ขยะเลยลมหนาวสุด
มันสิขยะบ่ ของหัวลมออก หน้าหนาวสิมาเลย มันบ่ขยะอยู่ใช่มันสิมาแห้งๆแล้ว มันสิมาต้นทงถึงทุ่งนะบัด
ตัวหลัง
อร่อย อร่อยหน่อยนุ่ม
บ้านขาวลามลุงกับบ้านห้าวแข่งเว้ย
ถามให้
ลุงขอด พี่อาตายก็มา จากสองอย่างกัน โอ้ยสิไม่บ้านขาวลามโอ้ย หน่อยชวนอยู่ เด็กขาวลามนะละชาวบ้านเจ้า บอกเฮ้ยมาเป็นทางน่ะไม่เองเชีย มันก็ดีแต่ว่าเขาตัดให้
จากรถสิไปใช้ ไอ้ตุ้ยห้องแค่ว่ารถกูค่ากับบ่มาอยู่ มาเขาทั้งบ้าน
นักไปไปห้องยาช่วยนะ
มันบอกว่า
รถผารถโง่มากพ้นมากะ งำมากระเปียกแล้ว แม่บักดำเนาะ เขาว่า3 โมงฝนสิมาแห้งเฮ้ยมันมาแห้งว่ะ คนมาหอดตะหมกนี่เฮ้ยว่ะ อีหยังจะน่ะเฮ้ยตรงอยู่บ้านน้องชิโน่นี่เดียวนี่ นางเรามาคุกิโลแต่บักลายมา
รถใช้น่ะ
ลองหน้า จะนั้นเมื่อละเท่าเนาะ ป้ามาไก่ในช่องแข้งมันบ่เน่าบ่เน่าเฮ้ยเธอ
เอาโต
มันหนาวแล้วเราเคยใส่
มันเอาให้ตัวมันแห้งงาม แต่มากก็เอาชอบมันจะมาชอบผ้ามันเหรอ ชูจิจะชอบกี่ไร
ท่านนี่ไง
มันสวยแล้วเนาะ
ไปมาก็มีแต่พระอันนี้ก็จนเที่ยง
บอกไอ้วันเนาะอยากรับเท่าหรอก เมื่อไรแม่ยีเอื้อ
พอเออนั่นอยาก
เมื่อไรแม่ยีเอื้อให้แม่บักดำเอาใหายเด้อ เท่างามคือยัง
มันเอาไปหาไม่ถึงอาจจะดื้อ มันเอา2 บาท
กบกับมี่นะเที่ยงนะวะ อีจอยมาในหนัง อัน สมมูหวยสมมูมันก็ซื้อเมื่อกว่าว่ามันยังสิไปหนา เมื่อวานก็ลงเอาไหว่ะ เท่างามคือยังนี่ว่าน้ำจนเพียงเอิก น้อยก็ย่างว่ะแม่บ่ได้แกล้งเบิด
แล้วก็ชิมบางแน่นม
นม ฉันอยากกินเดี๋ยวนมบด
แล้วก็ชิมบางแน่
ไม่เอาเลย
ไอ้นอนน่ะก่อนแล้วเสียมันเอ้ยหน่อยนะ เวลาแกงหน่อไม้เดี๋ยวเราเห็นผ่าแกงใส่
เดี๋ยวเห็นเย็นนะยอดนะกอนี่ยอดหนึ่งยาว ก็มากระขืนเพียง ยาวบอกขืนยาวหรอกยันตายเลยตอนนั้นมันกระแดง
เนี่ย
หน่อไม้เอา นะกอน
ทำไมเด็กน้องนี่ ก็ในสวนน่ะมันยังตาย
มันยังเคี้ยวอีกได้ตัวหนึ่งมันขืนเพีย
หนาว
กับเห็นหน่อไม้จากไผ่นะ ก็น้องอันหนึ่ง
น่ะเห็นบ่ อันไหนชอบ ข่าวน่ะ
ข้าวมันจะใช้เดี๋ยว
จุกขนมตาเสียลูกลูก
บ่แม่นว่าบ่ซื้อให้กินได้แม่เมื่อมื้อนี้ก็ห่อหนึ่ง20 บาท
แล้วก็ไอ้โคกินน้องเปิดรูด
ตาเสียลูกๆได้ของมันสิได้อึดให้หิว มันอึดหิวคือลูกหมูมึงดูบ่ตายเลย อันนี้บ่ได้อึดให้หิวบ่มีกะ ซื้อให้อยู่ มื้อละห่อสองห่อคันเอาห่อ5 บาทก็ได้สอง มื้อเช้านี่เอาห่อใหญ่20 บาท
อีตัวจะเอาห่อน้อย ขนมขาดห่อหนึ่ง ปลากระจกใช้เขาอ่ะ กูจะเอาตัวนี้มาไปเอาน้ำกู อีบวนเอาไปหลอด
พอกันคลิปหน้าพี่น้องสบายดี